นุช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 มีคนมาหาเธอแต่ว่าโดนยามกักตัวอยู่อ่ะรีบไปดูเร็ว
จริงเหรอ ขอบคุณนะ
เร็วเร็วไปเลยไปเลยไปเลย
นุชนุช
อ่ะ
เอานุชไม่อยู่เหรอ
ผู้จัดการตามหานุชเหรอครับ
เออแล้วนี่นุชไปไหน
ไม่รู้ครับ
คืองี้ คือแผนงานของแผนกเราอยู่ๆก็ประมูลผ่านเฉยเลยท่านประธานก็เลยอยากดูแผนงานน่ะแล้ว นุชมันไปไหนวะเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วยืนทำอะไรอ่ะโทรหานุชดิ
เอ่อไม่มีเบอร์
โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ
งั้นเอางี้ไหมครับ ให้ผมไปแทนเธอดีไหม ก็พอดีว่าตอนเธอทำแผนงานเนี่ยผมอยู่ข้างเธอตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดข้างในผมรู้หมดอยู่แล้ว
นายเนี่ยนะ
หรือว่าผู้จัดการจะปล่อยท่านประธานรอนาน มันจะดูไม่ดีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราได้แผนงานนี้แล้วก็ แผนก
โอ้ พอเลย รีบเก็บของแล้วตามผมมาด่วน
ครับผม
เพื่อนฉันบอกว่ามีคนมาหาฉันเหรอ
ไม่มีนะคะ
อะไรของเทนวะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนงานที่ผมทำขึ้นมาเองครับหวังว่าท่านประธานจะชอบนะครับ
ไม่เลวเลยนะ ฉันประหลาดใจมากเลยอะไม่คิดว่าจะประมูลสำเร็จ แผนกว่าคุณนี่เก่งมากเลยนะ
เอ่อทั้งหมดนี้
ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องยกความดีความชอบให้ท่านประธานเลยครับที่เป็นต้นแบบที่ดีในการทำงาน
ใช่ครับ
แผนงานนี้เนี่ยผมเขียนขึ้นมาไม่ได้หลับได้นอนหลายวันเลยนะครับท่านประธาน
อืม คุณชื่ออะไรเหรอ
เอ่อเขาชื่อ
ผมชื่อเทนครับทำงานที่นี่มาห้าปีแล้ว
ดีดี ผู้จัดการแพท ลูกน้องของคุณเนี่ยทำงานเก่งมากเลยนะ ทำต่อไปนะ ฉันเชื่อใจตัวพวกคุณ
ได้ครับ
เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับ
ผู้จัดการครับแผนงานนี้นุชเป็นคนเขียนไม่ใช่เหรอครับทำไมกลายเป็นเทนได้ล่ะครับ
แล้วจะให้ผมทำยังไง ก็ไอ้เทนมันไปพูดต่อหน้าท่านประธานขนาดนั้นว่ามันเป็นคนเขียนเองอีกอย่างท่านประธานก็ให้ความสำคัญมันขนาดนั้นจะให้ผมหักหน้าท่านประธานเหรอแล้วถ้าฉันบอกความจริงไปก็กลายเป็นว่าฉันบริหารงานไม่ดี
โอเคครับ ฮัลโหล เออผู้จัดการครับตอนนี้เทนกับนุชทะเลาะกันใหญ่เลยครับ
อะไรวะเนี่ยไอ้สองคนนี้งานไม่หาแต่เรื่องนี่ไปดิ
นี่คุณหลอกฉันให้ออกไปเพื่อขโมยผลงานไปคุยกับท่านประธานงั้นเหรอ
นี่อย่ามาพูดจามั่วๆนะผู้จัดการท่านเป็นคนเอาฉันไปเองนะครับ
ไม่อายบ้างเหรอตัวเองไม่ได้เป็นคนทำแต่แย่งผลงานคนอื่นอะ
นี่ขอโทษนะใครแย่งใครไม่ทราบมีหลักฐานหรือเปล่าและอีกอย่างเราอยู่แผนกเดียวกันทำไมงานมันเป็นของเธอคนเดียวหรือไง
กลุ่มผู้บริโภคในแผนงานเนี้ยคุณรู้หรือเปล่าแล้วการคำนวณสมการกลุ่มเป้าหมายอะเป็นไหมอ้าวงงมาดิเพราะว่าคุณไม่ได้ทำตั้งแต่แรกไง ตอนเขาทำกันคุณไม่อยู่โทรไปก็ไม่รับทักไปก็ไม่ตอบพอถึงเวลาก็ไม่แย่งผลงานคนอื่นแบบนี้เหรอ
เสียงดังอะไรกัน
ผู้จัดการครับ
ก็เพราะเป็นกันแบบนี้ไง ถึงไม่มีใครเห็นหัวแผนกเราอ่ะ นี่ นานๆแผนกเราได้โปรเจกต์ใหญ่มาทั้งทีช่วยสามัคคีกันหน่อยได้ปะ
ก็มันมีคนบางคนไม่อยากให้แผนกเราดีขึ้น
หุบปากไปเลย นุช พาผมมา
ค่ะ ผู้จัดการก็รู้นี่คะว่าแผนงานนั้นมันเป็นของฉันน่ะ
นุช ผมรู้นะว่ารอบนี้ผมทำผิดกับคุณ และทุกคนก็รู้ว่าคุณมีความสามารถ แต่แผนงานนี้คุณต้องถอยให้เทนทำนะ
ถอยงั้นเหรอคะทำไมฉันต้องถอยให้เขาอะ
ที่ผ่านมา ไม่เคยมีใครเห็นค่าในแผนกเราเลยนะนุชแต่ตอนนี้ตอนนี้ท่านประธานเห็นผลงานแผนกเราแล้วคุณต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมบ้างดิ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคุณวางใจได้เลย หลังจากจบงานนี้ไป ผมมีคำอธิบายคุณแน่นอน ผมจะแต่งตั้งให้คุณเป็นหัวหน้าทีมของแผนกเรานะ
ผมผมผมได้เลื่อนเป็นตำแหน่งหัวหน้าแล้วครับ
คุณก็ทำงานที่นี่มาตั้งนานนะอีกอย่างความสามารถแล้วก็ทัศนคติของคุณก็ไม่ได้แย่ อีกอย่างท่านประธานก็เห็นด้วยกับแผนงานของคุณแล้วก็ยอมรับในตัวคุณด้วย
ผมจะตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดเลยครับ
ไปเดี๋ยว
เฮ้ยเน่ทุกคนกินชานมปะฉันเลี้ยงเอง
ข้างนอกหิมะตกปะวะ
ไม่นะ
ไอ้เทนมึงจะให้กูทำอะไรถึงเลี้ยงกูเนี่ย
นี่ทำไมมองกูเป็นคนแบบนั้นวะกูแค่จะมาฉลองที่กูได้เลื่อนตำแหน่งหัวหน้าแค่นั้นเอง เดี๋ยวต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยพวกมึงสองคนจะต้องทำตามแผนงานของกูเพราะว่ากูจะเป็นผู้นำพวกมึงเอง
คนบ้าอะไรเอาเครดิตคนอื่นไปยังจะเลี้ยงชานมอีก
โน้ต กินชานมปะสั่งเลย
ฉันไม่กิน
โหนี่ทำงานมันก็ต้องพักผ่อนบ้างไม่ได้ทำแต่งาน
ฉันแค่ทำงานหนักอย่างตรงไปตรงมาก็เท่านั้นเอง
แล้วแต่นะจะกินไม่กินก็เรื่องของเธอ มึงอะกินนะ
ทุกคน แผนงานในครั้งนี้ของเราอ่ะจะทำร่วมกับแผนกอื่นของบริษัทนะ แล้วผมก็จะอยู่ในทุกกระบวนการเลยเทน ผมมอบหมายให้คุณดูแลภาพรวมทั้งหมดนะ
ได้ครับ
กี่วันเสร็จอ่ะ เออ
ห้าวัน
ห้าวันครับ
ห้าวัน มันช้าไปมากเลยนะเทน คุณอย่าลืมสิว่าท่านประธานอ่ะสนใจแผนงานของแผนกเรามากเลยนะ
ทำโอทีเร็วสุดสามวัน
ทำโอทีเร็วสุดสามวันครับ
อืม รีบจัดการ
ผู้จัดการคะ นี่คือวาระการประชุมค่ะ การประชุมเนี่ยจะมีการจัดในวันมะรืนนี้ค่ะ
นุช การประชุมในครั้งนี้ เธอไม่ต้องเข้านะเธอเก็บแรงไว้ลงกับโปรเจกต์นี้ดีกว่า
ทำไมล่ะคะ ถ้าฉันไม่ได้เข้า เกิดท่านประธานมีคำถามในที่ประชุม เขาตอบไม่ได้จะทำไงล่ะคะ
คุณก็สอนเขาสิ คุณช่วยเขาหน่อยนะ คุณไม่ต้องห่วงหรอกตราบใดที่ผมยังอยู่ในบริษัทเนี่ย คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆแน่นอน
นุชแผนงานนี้ไม่โคตรเจ๋งเลยว่ะ
อืมโคตรสุดยอดอ่ะกูอ่านแล้ว
อ้าวทุกคน เห็นช่วงนี้ทุกคนทำโอทีกันหนักเนี่ยในฐานะที่กูเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมงั้นเอาแบบนี้ไหมวีเลี้ยงข้าวทุกคนเอง
แหมตั้งแต่เป็นหัวหน้าเนี่ยงานการก็ไม่ทำแล้วดิ
โอ้ย นุช เธอไม่ต้องไปนะเพราะเธอต้องทำแผนงานนี้ให้เสร็จเพราะว่าแผนงานนี้เร่งด่วนแล้วก็สำคัญมากไว้ฉันจะเลี้ยงเธอย้อนหลัง
ถ้าเราไม่ไปพวกเราก็ไม่ไปเว้ย
เออ
ไปเถอะนะ ชวนคนอื่นด้วยรอที่รถ
ไม่เป็นไรหรอก ไปกันเถอะ จัดให้เขาหนักๆนะมือเนี้ย
งั้นเราไปกันก่อนนะ
นี่ฉันลืมได้ยังไงเนี่ยกุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านอยู่ในรถ อ้าว ทำไมแผนกนี้เหลือเธอทำงานอยู่แค่คนเดียวอ่ะ
ท่านประธาน คือว่าหัวหน้าเขาพาทีมไปเลี้ยงอาหารค่ำอะค่ะ ฉันไม่ได้ไปด้วยเพราะว่า ฉันต้องทำแผนงานค่ะ
นี่ เธอทำแผนงานนี้คนเดียวเหรอ เธอชื่ออะไร
นุชค่ะ
เอาล่ะคุณนุชคุณรีบเลิกงานแล้วกลับบ้านได้แล้วนะ
นี่นุช ทำไมงานยังไม่เสร็จอีกอะทำอะไรอยู่ไหนบอกเวลาแค่สามวันไง
หัวหน้าคะ ฉันไม่ได้ทำมั่วๆหรือว่าขโมยงานคนอื่นมานะคะ ถึงได้ไวขนาดนั้นนะคะ
นุช ถ้าเกิดว่าเธอทำไม่เสร็จเนี่ยฉันก็ไม่มีเวลาตรวจให้เธอหรอกนะ
ถ้ารีบก็ทำเองนะคะ
ปากต่อคำซะด้วยได้ ฉันจะรอรีบทำด้วย
นุช แกยังเตรียมแผนงานไม่เสร็จไม่ใช่เหรอทำไมดูไม่รีบเลยอะ
ฉันทำเสร็จตั้งนานละ
ผู้จัดการครับเพราะว่านุชมันจงใจมากกว่าครับชักช้าอึดอัดยืดยาดแผนงานไม่ยอมเสร็จสักที
ก็ทำเองดิวะ ถ้าทำเองไม่ได้ตั้งแต่แรกอะไปเอาเครดิตนู้นมาทำไม
ผู้จัดการครับมันต้องรายงานเย็นนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่านุชทำไม่เสร็จแล้วถ้าผมทำผิดพลาดแล้วถ้าท่านประธานรู้
แล้ว แล้วมองหน้าผมทำไมมองหน้าผมมันจะเขียนแผนงานออกไหมไปเฝ้านุชทำดินุชมันเขียนอะไรมันก็อ่านตามนั้นแหละ ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเอง
ครับผู้จัดการ เอาล่ะทุกคนเตรียมตัวเข้าประชุมได้แล้วนุชเธอไม่ต้องไป
อ้าว ทำไมเหลือเธอคนเดียวอีกแล้วอ่ะ วันนี้แผนกเธอมีประชุมไม่ใช่เหรอ
อืม คือว่า ผู้จัดการกับหัวหน้าเอางานอื่นให้ฉันทำแล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปอะค่ะ
แต่ว่าเธอเป็นคนเขียนแผนงานนี้นะคนเขียนแผนงานไม่เข้าประชุมมันจะสมเหตุสมผลแล้วเนี่ย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่เขียนแผนงานไม่เข้าประชุมพวกเขาจะจัดการประชุมนี้ยังไง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนงานของผมเองครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ไม่เลวเลยนะ แผนงานนี้ดีมาก โดยเฉพาะการโปรโมทกลุ่มลูกค้าที่มีศักยภาพกลุ่มนี้ คุณเห็น คุณช่วยอธิบายแผนการจัดการแผนงานนี้ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
ขอโทษนะครับท่านประธานเรื่องนี้เนี่ยผมคิดได้แค่แผนงานคร่าวๆของโครงการนะครับส่วนวิธีปฏิบัติจริงเป็นยังไงเนี่ยต้องมาลองคุยกันอีกที
แบบนี้นี่เอง งั้นฉันขอถามคุณข้อหนึ่งนะระหว่างแผนงานครั้งนี้กับแผนงานครั้งก่อนเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงเหรอ
ความแตกต่างครับ
อืม
ผมว่าเทนตอบไม่ได้แน่เลย
เออไม่ได้ทำไง
เอ่อท่านประธานครับคือว่า
ฉันถามเขาอยู่ พอได้แล้วคุณเทนยังไงคุณก็ตอบไม่ได้อยู่ดี งั้นถามคนที่ตอบได้มาดีกว่า คุณนุช
ทุกคนคะ ฉันจะอธิบายแนวคิดของแผนงานนี้ให้ทุกคนฟังค่ะ ค่ะ แล้วสิ่งที่ฉันจะอธิบายนะคะ ก็จะ รายงานของฉันก็จะประมาณนี้ค่ะ
อธิบายได้ดีมากคุณนุชโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มีศักยภาพ
ท่านประธานคะ หลังจากที่ฉันได้ทำการวิจัยทางการตลาดเนี่ย ฉันได้สังเกตว่าการโปรโมทแบรนด์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราสามารถแบ่งกลุ่มผู้คนได้เป็นกลุ่มย่อยๆ เพื่อค้นหาและดึงดูดผู้บริโภคที่มีศักยภาพได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
แผนงานนี้ดีมากเลยนะคุณนุช
และข้อมูลเวอร์ชันนี้เนี่ยคือการรวบรวมข้อมูลเฉพาะที่มาจากแบรนด์ที่มีอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำเส้นโค้งการเปลี่ยนแปลงมาประกอบการวิเคราะห์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ซึ่งมีความแม่นยำมากกว่าแผนที่แล้วค่ะ
คุณเห็น
ครับ
ฉันขอถามคำถามคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะแล้วก็ตอบฉันอย่างตรงไปตรงมาด้วยแผนงานนี้เนี่ย คุณเป็นคนทำหรือเปล่า
เออใช่ครับคือผมเป็นคนพานุทำเองครับ
งั้นคุณก็เป็นคนรับผิดชอบงานนี้ใช่ไหมแต่ทำไมคุณถึงตอบคำถามฉันก่อนหน้านี้ไม่ได้ล่ะดูเหมือนว่านุชเนี่ยเขาจะเข้าใจงานนี้ได้ดีกว่าคุณ
ท่านประธานครับคือว่าผมเป็นคนชี้แนวทางโดยรวมให้ครับแต่ว่าแผนงานก็ออกมาเสร็จสมบูรณ์โดยกลุ่มของเรานะครับ เลยมีรายละเอียดบางอย่างที่ผมไม่ค่อยรู้
ผู้จัดการแพท
ครับ
สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือเปล่า
เอ่อ สิ่งที่เขาพูด ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ
ฉันคิดไม่ถึงจริงเลยนะ ในบริษัทนี้เนี่ยฉันเคยย้ำซ้ำๆแล้วใช่ไหมว่าให้แข่งขันกันอย่างยุติธรรม ดูแผนกของพวกคุณสิเอางานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองแถมยังกดขี่เพื่อนร่วมงานอีก
ท่านประธานครับคือผมต้องขอโทษจริงๆครับคือผมไม่รู้จริงๆอะครับ
ไม่รู้เหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง คุณใช้คนอย่างไม่เหมาะสม รังแกเพื่อนร่วมงานแถมยังเล่นละครต่อหน้าฉันอีกเก็บของก็ไสหัวไปได้
ท่านประธานครับคือว่า
ออกไป คุณนุช ฉันชื่นชมในความสามารถของคุณมากเลยนะ ตอนนี้ตำแหน่งหัวหน้าก็ยังว่างอยู่ คุณขึ้นมารับตำแหน่งนี้แทนนะ ส่วนโครงการนี้เนี่ยก็ยังดำเนินการต่อไป ฉันจะรอชมผลงานของคุณ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน